ตื่นแต่เช้าทุก
ชวบแฮปแฮป
เฮ้ยสปอร์ตเกียร์
วัน ตื่นแต่เช้าทุกวันพี่ต้องพูดแบบนี้
อ้าว เอาใหม่ take สอง
Kia Sportage 3 Beam Engine
ใช่ไหม
ตื่นแต่เช้าทุกวัน
นี่
ที่ที่เดิม
อ่ะเริ่มสักที
โตโลยังไงของเจ้ยเนี่ย
เฮ้ยกดถ่ายเลยนะไม่ต้องเอาคัดออกนะ
ผมไม่ออกแล้วครับผมสดเลยเดี๋ยวให้ FC ได้ดูด้วย ก่อนรับชมคลิปนะฮะสถานที่ตั้งที่ไหนครับน้องนิวครับ
อยู่ถนนเลี่ยงเมืองที่อยู่วังหัวหิน2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลโซนได้
<laughs> ไม่ใช่พี่ปูพงศิษฐ์นี่ก็ไปแซวเขาอีกแล้วเขาขาดผ้าคาดหัวนิดเดียว
อ๋อไม่ใช่ อ๋อนิดเดียว
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก FC กัน
วันนี้เรามีเป็น Kia Sportage ครับพี่พีปีใส่ลุยเลยดิพี่
สายลุยปะ ปีเลยนะ
ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เขาว่า
1999เพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับผมเรามีเป็น Kia Sportage นะฮะ1999 Auto บอกเลยว่าวันนี้หลักหมื่นเพื่อนๆรับไปชมไปใช้กันได้เลยนะจ๊ะแล้วจุดเด่นของคันนี้ก็คือ คันนี้วางเครื่อง Toyota นะ 3SB มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับเฉพาะเครื่องอย่างเดียวนะครับซื้อเดี่ยวๆเลยนะเพื่อนๆนะต้องมีเกือบแสนนะไม่รวมค่าวางนะเหมือนกับซื้อเครื่องแล้วแถมรถนะฮะมาพร้อมกับ roll bar เนี่ยรอบคันเลยนะครับล้อแม็ก OEM แล้วคันนี้ความพิเศษอย่างคือว่าพี่แกเนี่ยทำสีอะไรน้องเนว
สีระเบิดครับพี่
สีระเบิดคือ
ก็คือสีเปลือกส้มโอพี่
อ๋อเอาไว้แบบลุยป่าลุยเขาเวลาโดนพวกใบมงใบไม้กิ่งไม้เนี่ย
ใช่พี่มันจะไม่เป็นรอยนี่ครับประมาณนี้นี่เป็นรอยเล็บผมแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมมันจะไม่มี
จริงด้วยว่ะเพื่อนๆเฮ้ยโอเคนะเนี่ยนะครับคันนี้หลักหมื่นเท่านั้นเองนะมาพร้อมกับ roll bar เนี่ยรอบคันเลยนะครับบานสวิงก็ยังสวยงามอยู่นะครับ Sportech คันนี้ไปลุยป่าลุยเขาแบบมันๆได้เลยเพื่อนๆนะนี่ฮะ Kia Sportage ของเรานั่นเองนะจ๊ะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป สายลุยแบบมินิมอลนะแบบเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มแบบตะมุตะมิดีนะครับแต่ว่าเครื่องอย่างเดียวคุ้มจริงๆเพื่อนๆนะครับแล้วเครื่องดีด้วยนะครับเป็นออโต้ด้วย นี่ฮะ1999นะครับคันนี้หายใจสะดวกด้วย
ทำไมครับพี่
มีจมูก <laughs> เอาทำอะไรฮะ
เอานี่ครับรอแล้วอยากเห็นภายในแล้ว
เฮ้ย สาย TikTok นี่เขารีบมากเลยนะมาดูภายในกันคันนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับภายในผมบอกเลยว่าส่งเข้าไปแห้งด้วย ส่งเข้าประกวดได้ดูเลยฮะสวิตช์กระจกเนี่ยนะครับยังสวยงามแบบประตูเรียบร้อยนะครับแล้วเบาะเนี่ยถือว่าสะอาดนี่อะไรฮะอ๋อใบไม้ปลิวมาได้ยังไงครับเนี่ย เบาะสะอาดมากเพื่อนๆ ภายในไม่โทรมเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดีกว่าฮะว่าเสียงบีมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง รถ ติดชึ่งอ้าวใครแซว มีคนแซวฮะ
สปอร์ตอีโคคาร์มีเซลฮะ
สปอยเขา ขอมีแซวเขาทักกันเขาทักกัน
การทำงาน
บอกเลยว่ากระจกปรับข้างไฟฟ้าช่องแอร์สวยไม่มีแตกหักภายในเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้นะครับวางมาจบๆเลยคอนโซลสวยเฮ้ยคันนี้ถือว่าเรียบร้อยมากนะไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันสวยจริงๆนะครับหลักหมื่นนะเพื่อนๆนะครับไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้ว่าไงนะจ๊ะที่รักคอนโซลสวยเห็นไหม นี่ฮะสะอาดนะ ออโต้แอร์เย็นนะเพื่อนๆนะนี่ครับเบาะเบิกก็ยังดูดีอยู่เห็นไหม โอ้โหสวยจริงอะจริงๆนะเนี่ย หลักหมื่นเพื่อนๆไม่ต้องรีไม่ต้องรอแล้วจ้ะที่รักแผงประตูที่สวยทุกบานเลยเห็นไหมฮะ เบาะด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีขาดนะครับเบาะที่นั่งก็ยังสวยเห็นไหม โอ้โห มันช่างแหลมแหววจริงๆนะฮะท้ายว่าไงมั่งเปิด2ตอนไหมหรือตอนเดียว นะครับเปิดตอนแรกก็คือปลดล็อกด้านข้างนะฮะอ๋อกดตัวนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วก็เปิดบานสวิงออกแล้วก็เปิดท้ายขึ้นมานะครับนี่ฮะด้านท้ายก็ถือว่ากว้างขวางนะเก็บข้าวเก็บของได้นะฮะอ่ะไปเร็วสักนิดนึงเฮ้ยมีกล่องเก็บเครื่องมือด้วยนะครับพวกยางลงอะไหล่แล้วก็พวกยางแม่แรงก็ยังใช้ได้ปกติเลย อ่ะมาดูกันโอ้โหรถ เฮ้ยน่าใช้นะเนี่ย ขอบสแตนเลสอะเพื่อนๆก็ยังอยู่สวยอยู่นะคิ้วอะไรพวกเนี้ยฮะ ไม่เก๊เละเลยนะเฮ้ยรถดีนะเนี่ยนะครับเอาไว้สับปลาเก๋าได้นะ นี่ครับภาษี69นะครับกระจกหน้ายังเกียร์อยู่เลยเพื่อนๆดูดิฮะ เฮ้ยเดิมนะเนี่ย วางเครื่องอย่างเดียวอ่ะเปิดเลยครับ พี่แบงค์ ห้องเครื่องสวยเดิมนะหม้อน้ำมีเนียมนะครับชุดเนี่ยเป็นสแตนเลสแล้วด้วยนะครับชุดนี้ก็หลายตังค์เลยนะฮะ จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเครื่อง Beam Duo VVTi ฮะ เครื่องนี้ผมบอกเลยนะครับขับหลังด้วยแพงมากๆไม่ได้ถูกเลยนะฮะฝากระโปรงก็ถือว่าเดิม โดยรวมถือว่ากิ๊บเก๋อยู่เลยครับกันชนได้เป็นเหล็กนะ เนี่ย ทั้งดุ้นเลยนะครับเอาไว้ลุยป่าลุยเขากัน อ้าวจบแล้วฮะขอบคุณมากขอบคุณมากฮะ เสียงฝากระโปรงก็ยังปิ๊งปิ๊งอยู่เลยคันนี้บอกเลยไม่แพงกันเลยทีเดียวเชียวเพื่อนๆต้องรีบแล้วนะฮะมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ กับ Kia Sportage นะครับแม่ SUV Minimal นะครับสายลุย เกียร์เกลือเตะดีด้วยนะครับอ้าวว่าไงครับ
คันนี้เอาไปเลยครับ 89,000 บาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่าไหร่นะ
75,000 บาทพอฮะอีกทีหนึ่ง3 2 1อ่ะ
คันนี้เอาไปเลยครับ 75,000 บาท
ตุ้ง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 โอ้โหผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะฮะ นี่ครับ Kia Sportage สายลุยของเรานะครับ แม่มันทั้งสวยงามจริงขับสบายๆฮะส่งฟรี100กิโลแรกเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง PP Auto Car Channel ในช่อง YouTube เป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยๆดีๆถูกเอามาฝาก FC กันวันนี้มีรีวิวประมาณโอ้โหเกือบ10 คันนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับครับจะต่อปีหน้าสวัสดีครับ